ำท่วมมันวันนี้นะคะ คือน้ำไม่ลดเลย แต่คนบ้าโดยปกติก็ไม่ลดความบ้าลงเลยนะคะ เอานู่นลอยไปแล้วเนอะ
อย่าไปตาหน่อย
ยิบตา เอ้ยมันมันโชดมันโชดไม้เลยพี่น้องเอ้ย ให้ทำปลาดีหนูไม่ทำไม่ทำทีนี่พี่น้องเอาเนี่ยนี่ให้บ้ากันไปเลยข้างนึง ก็เรามาทำนวลจันทร์กันนะ ถึงนี้บ้าก็บ้าไม่บ้าเป๋านะพี่น้องนะ เราก็มี สินค้ามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้
คุณคนไม่ใจดีป่ะ
ใช่ดีนะคะฟนฟนนี่ เอ็ม ที โลชั่น
ก้าวเร็วนี่ไม่ต้องแดด
ขาวกระจ่างใสคือไม่มีแดดปะเนียนฟนฟนนี่ใช่ไปเลยนะคะ แต่ต้องอาบน้ำไม่ใช่ว่าไม่อาบน้ำนะพี่น้องนะ
ไม่เอา
ฮัลโหลลาไปแล้วแล้วเนาะ ตายกันมั่งอะลูกเออกลัวไอ้ไม่เอาอะไรกิน
เอ้ย
ซึ่งมันมีสามขนาดนะคะไอ้นี่ขวดใหญ่นี่สี่ร้อยมลนี่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ไงนี่สองร้อยเก้าสิบ แหมถึงอ่ะ
ตั้งได้ทุกคนข้าวเน่ๆข้าวเน่ๆ
นี่ก็คนบาสั่งนะ ข้าวเน่ถึงเอาหอมคือข้าวมันมีแพ็กเกจเก่ากันแต่ว่ามันข้าวว่า แต่ว่าแพ็กเกจใหม่นี่คือจะข้าวว่าแพ็กเกจเก่านะคะ
พร้อมว่าด้วย
หอมว่ากันงานนี้คนบา
คนบอกเลยนู่นตาไปนู่นแล้วเบอร์
นี่นะคะ กูจัดการไปที่